สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าจ้าวันนี้พี่อังจะมาชวนทำรากชวนชมนะจ๊ะไม่ใช่แต่งรากนะจ๊ะคราวนี้คือทำรากชวนชมเลยจ้า เพาะเอาไว้เนาะมีหลากหลายนะคะมีหลายแบบ แล้วแต่เราจะอยากดีไซน์เนาะ สนุกนะคะ การดีไซน์ต้นไม้นะจ๊ะ ทำแบบบ้านๆเดี๋ยวพี่อังพาไปดูนะคะ จากที่เราเคยเพาะนะจ๊ะเพาะเมล็ดเพาะอะไรต่ออะไรแล้วใช่ไหมจ๊ะเป็นถุงเล็กๆอย่างนี้เลย นี่จ้ะ ก็จะประมาณกี่เดือนนะคะคุณคนสวน
ก็ใช้เวลานานเป็นปีอะครับ
ก็ประมาณหนึ่งปีนะจ๊ะแล้วเราก็จะเอามาใส่ กระถางแบบนี้นะจ๊ะแต่วันนี้เราจะมาแต่งรากนะคะให้เขาคล้ายๆแบบพวกนู้นนะคะ พวกนั้นก็คือรากจะอยู่รอบๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแต่งรากกันเลยจ้าจ้าอันนี้พี่อังก็ได้คัดมาแล้วนะจ๊ะคัดมาห้าต้นจ้ะจะเลือกต้นประมาณหนึ่งนิ้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ คุณคนสวนถอนออกเลยจ้าจะได้ดูว่ารากเขาเยอะมากน้อยขนาดไหนนะจ๊ะนี่ประมาณหนึ่งปีนะจ๊ะ อันนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสว่าเขาต้องสวยอย่างนู้นอย่างนี้นะคะเรามาแต่งอะเนาะแบบสนุกสนุกกันค่ะ ทำแบบบ้านๆง่ายๆนะจ๊ะแต่สวยงามเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ เลือกมาห้าต้นนะจ๊ะห้าต้นเราจะทำคล้ายๆแบบนี้นะจ๊ะ ห้าต้นแล้วก็ให้คุณคนสวนทำนะจ๊ะก่อนอื่นเราจะต้องเอาไปล้างนะจ๊ะ เลือกมาประมาณหนึ่งนิ้วเนาะแล้วก็เอาไปล้างเมื่อเอาไปล้างแล้วก็เอามาผึ่งหรือว่าเช็ดเขาให้แห้งๆเลยนะจ๊ะ เช็ดให้แห้งเลย ทำไว้สองอันแล้ว ไม่ได้มาถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายต่อเลยเนาะ นี่จ้ะก็จะตัดใบออกนะจ๊ะตัดตัดตัดออกให้หมดเลย เมื่อตัดใบออกหมดแล้วก็จะตัดรากฝอยนะจ๊ะ ตัดรากฝอยออกให้หมดเลย เสร็จแล้วก็จะผ่าจ้ะ มีดต้องทำความสะอาดก่อนนะคะเช็ดแอลกอฮอล์หรือว่าเอาไฟลนก็ได้นะคะ ผ่าแล้วเราก็เช็ดจ้ะ เช็ดนี่คือเช็ดยางเขาออกนะจ๊ะ เขามียางแล้วก็เช็ดยางเขาออกจ้ะ เมื่อเช็ดยางออกหมดแล้วเราก็จะใช้มีดนะจ๊ะ มีดอันเดียวกัน เอ่อ ค่อยๆกรีดเข้าไปนะจ๊ะ เหมือนปอกเปลือกอะเนาะ ปอกบางๆนะจ๊ะ เฉือนบางๆตรงขอบนะ เพื่อที่จะให้รากเขาออกตรงขอบนะจ๊ะ คล้ายๆแบบนั้นนะคะ อันนั้นยังไม่ถือว่าสมบูรณ์นะจ๊ะ พอดีดูแลกันไม่ค่อยดี แต่ว่าจะได้ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ คราวนี้จะสวยมากๆจ้ะ เพราะเราจะทำดีๆ <laughs> พูดเล่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ซับต่อนะจ๊ะ ซับซับยางเขา ทาเลยจ้า เอาปูนแดงทาเลยจ้า ทาเพื่อกันรากรากแล้วก็กันเน่ากันเชื้อรานะจ๊ะ เมื่อเราทาแล้วเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ตรงไหนที่มีแผลที่เราตัดใบเขาออกเราก็ทาด้วยนะจ๊ะ กันเน่าไว้ก่อน นี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้เรียงเลยค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะ หนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปที่เราจะบ่มทรายนะจ๊ะ ซึ่งมันจะยุ่งยากนิดนึงแต่สนุกนะจ๊ะ ทำแบบสนุกสนุกกันเลยแหละ นี่จ้ะ พี่อังก็จะทำให้ครบจำนวนห้าต้น เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเมื่อครบเจ็ดวันนะจ๊ะ จ้าขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ ก็จะมีทราย พี่อังใช้ฝานะคะ ฝาเครื่องดื่ม ฝาน้ำอัดลม ฝาอะไรก็ได้นะจ๊ะ จากที่เราตัดแล้วนะจ๊ะ ตัดและทาปูน เจ็ดวันแล้วจ้า เดี๋ยวให้คุณคนสวนทำต่อเลยจ้า คุณคนสวนทำเลยจ้า อ่า ประจำที่ ที่เราใช้ฝานี้ก็เพื่อที่จะให้เขาออกด้านข้างๆนะจ๊ะ ใครสะดวกใช้อะไรก็ใช้อันนั้นได้นะจ๊ะ แต่พี่อังใช้ฝาพวกเครื่องดื่มเนาะ มันสะดวกมากๆเลยค่ะ เราจะทากาวนะจ๊ะ ทากาวติดลงไปเลยจ้ะ เพื่อที่จะเวลาเขาจะออกรากนะจ๊ะ เขาจะออกด้านข้างๆ ด้านข้างๆแบบไหนคะ คุณคนสวนชี้เลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ชี้ที่ที่ที่ฝังเนี่ยค่ะ นี่แหละจ้ะ เขาจะออกด้านข้างๆแบบนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ติดกาวนะจ๊ะ กาวตาช้างเลย ไม่เป็นอะไร ไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ ติดกาวตาช้างเหมือนคุณคนสวนทำนะจ๊ะ แล้วเราก็จะฝังดินกับไอ้ฝังทรายนะจ๊ะ ขอโทษทีพูดดินอีกละ อย่างนี้พูดผิดบ่อยจัง <laughs> ขออภัยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะฝังลงใน ทรายนะจ๊ะ ที่ฝังลงในทรายเพราะเราไม่ต้องการให้น้ำขังแต่มีความชุ่มชื้นอยู่นะจ๊ะ แต่ต้องให้ ชวนชมของเราเนี่ย ทาปูนใส่แล้วแห้งสนิทจริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าทำ ทาปูนใส่แล้วมาทำเลยนะจ๊ะ อาจจะเน่าได้นะ สนุกนะคะ ถ้าทำชวนชมนะจ๊ะ เวลาเขาออกมาเขาจะออกมาด้านข้างๆ เดี๋ยวพี่จะพี่อังจะให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวขอฝังก่อนนะจ๊ะ ที่พี่อังใช้นี่เป็นฝาเอ่อน้ำดื่มนะจ๊ะ เมื่อเราทากาวตาช้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เอาฝาลงไปเอ่อประกบนะจ๊ะ แล้วก็ฝังลงในในดินทราย เมื่อฝังลงในดินทรายต้องเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กดให้แน่นๆนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่ให้ชวนชมเขาเคลื่อนย้ายไปมา ไม่อย่างนั้นรากเขาออกมาก็จะไม่สวยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ ทำแบบบ้านๆสนุกๆนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าทำเป็นอาชีพเนี่ย เราจะต้องอยู่กับเขาแล้วก็ทำเขาเนียบมากๆ แต่อันเนี้ยออกมาแบบไหนมันก็แบบธรรมชาติ สวยแบบธรรมชาติ แล้วก็สนุกด้วย เพราะว่าเราต้องเรามาตกแต่งเขาเนาะ ทำบอนไซพี่อังก็ทำนะจ๊ะ แต่อันนี้คือเรายังไม่บอนไซนะคะ เราจะเอารากเขาก่อน กดดินนะจ๊ะ กดทรายค่ะ ขอโทษที กดทรายให้แน่นๆเลยนะจ๊ะ ไม่งั้นเวลานั้นมันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมารากออกมามันจะไม่สม่ำเสมอ แล้วก็จะไม่สวยนะจ๊ะ เมื่อเราฝังเขาแล้วเราจะเอาไปไว้ในที่ร่มนะจ๊ะ ประมาณสามเดือนจ้ารากเขาก็จะเริ่มออกนะจ๊ะ แต่ถ้าจะให้ชัวร์สามถึงห้าเดือนก็ได้จ้า เมื่อรากออกมาแล้วเดี๋ยวพี่อังจะให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวให้คุณคนสวนทำให้เสร็จก่อน เมื่อครบเวลาที่เราบอกกำหนดเวลาที่เราบอกไว้นะจ๊ะ ก็จะรากก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะ เอ่อ ต้นก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ดูใต้เขานะจ๊ะ ใต้รากนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ พี่อังจะจะเป็นประมาณนี้ แต่ต้นนี้ก็คือมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนาะ รากมันก็เลยยังไม่สวยนะคะ แต่ว่าลักษณะมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ และรากเขาก็จะออกมาด้านข้างๆ เดี๋ยวให้คุณคนสวนชี้ให้ดูแต่อันนี้คือถึงเขาจะออกมาแบบนี้พี่อังก็ตั้งใจนะจ๊ะ เราจะไม่ทิ้งเราจะตกแต่งนะจ๊ะ ด้านนี้เนาะ พี่อังจะเอาด้านนี้ไว้นะจ๊ะ สามสี่อันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นแบบบอนไซนะจ๊ะ เรามาตกแต่งกันได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเขาออกรอบๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังให้ดูอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อาจจะดูเหมือนไม่เพอร์เฟกต์แต่เราก็แบบ บ้านๆแบบขอเน้นว่าสบายอกสบายใจสวยเหมือนกันนะจ๊ะนี่จ้ะ ถ้าทำดีๆให้เขาแน่นๆ อันนี้ของพี่อังเนี่ย เอาออกมาแบบนี้คือใช้หินมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ฝาแล้วคันนี้มันจะออกมาพร้อมกันแล้วก็เท่ากันนะจ๊ะ จะสวยมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ รูปลักษณ์มันจะเป็นแบบเอ่อไม่เหมือนกันเนาะ เช่นเดียวกับคนเกิดมาไม่เหมือนกันสวยแตกต่างกันไปจ้า นี่จ้ะ อันนี้พี่อังก็จะเน้นว่าให้เขามีกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้แค่สามด้านนะจ๊ะ ไอ้สี่ด้านนะจ๊ะ ขอโทษทีจ้ะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วพี่อังก็จะเวลาเปลี่ยนกระถางนะจ๊ะ เราก็จะโชว์ โชว์รากเขาทั้งสี่ด้านนะจ๊ะ นี่จ้ะ สรุปแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับการ ตัดแต่งรากของชวนชมนะจ๊ะ ซึ่งเราจะทำออกมาเป็นขดๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอบคุณคุณคนสวน คุณคนสวนขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
โอเคค่ะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้พี่อังขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีตังใช้กันเยอะๆเลยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องพี่อังด้วยจ้า สวัสดีจ้า